สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพุธที่ 12 มิถุนายน 2562 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศ
ครับ
วันนี้หัวข้อของเราเป็น 2 นักเตะที่ตกอยู่ในกระแสข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะนั่นก็คือแฮร์รี่แม็คไกวร์นะครับกองหลังจากเลสเตอร์ซิตี้และก็วานบิสซาก้านะครับฟูลแบ็กจากคริสตัลพาเลซ
ครับ
สองคนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอย่างหนักในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วันนี้เราจะมาลองดูสิว่าถ้าเกิดปีศาจแดงไปดึง 2 นักเตะนี้มาร่วมทีมจริงๆจะเหมาะกับพวกเขาหรือเปล่า
ครับ
ก่อนอื่นมาดู detail ของข่าวก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีความน่าเชื่อถือจริงๆอย่างกรณีของแฮร์รี่แม็คไกวร์เนี่ย
อืม
BBC ก็ลงแล้วนะครับว่าแมนยูอยากได้
ครับ
สกายสปอร์ตก็บอกว่าแมนยูจะต้องแย่งกับแมนซิตี้
ครับ
ส่วนแอรอนฟานวิซัสกาของคริสตัลพาเลซคนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันจากสกายสปอร์ตว่ายื่นไปหนหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ถูกปฏิเสธ ยื่นไป40นะแต่พาเลซบอกว่าอยากได้สัก60ล้านปอนด์
ครับ
แต่ก็มีข่าวบอกแมนยูยื่นไปหนที่2ซึ่งคาดว่า2คนนี้แหละคือคนที่แมนยูอยากจะได้แบบจริงจังแล้วก็เห็นชัดเป็นรูปธรรมที่สุดแล้ว
ใช่แล้วก็จะสังเกตได้เลยว่าทั้งคู่เป็นชาวอังกฤษอายุไม่เยอะนะครับฟานบิซาก้าอายุ 21 ปีแล้วก็ทางด้านแฮร์รี่แม็กควาย26 เรียกได้ว่ากำลังใช้งานได้ดีทีเดียวเลยทั้งสองคู่เลย
ครับ
นะครับบิซาก้านี่ใช้งานได้นานหน่อยนะครับถ้าเกิดไปแล้วอยู่กันยาวเนี่ยโอ้โหเผลอๆใช้งานได้เป็นอีก10
ครับ อืม
ปีเลย
จริงครับ
นะส่วนแม็คไกวร์เนี่ย26กำลังอยู่ในช่วงสภาพร่างกายกำลังสมบูรณ์เลย
ครับ
พีคเลย
นะครับก็ใช้งานได้ในจุดสูงสุดโอ้โหอีก 3-4 ปีเป็นอย่างน้อยนะมาดูกันที่ฟุตบอลวิสเปอร์นะครับเขาออกบทวิเคราะห์มาบอกว่าในรายของอารอนฟานบิซาก้าเนี่ยมีการออกมาวิเคราะห์ว่าน่าจะตอบโจทย์แมนยูไนเต็ดด้วยเหตุผลต่างๆนานา
ครับ
ข้อแรกครับเป็นตัวยืนในระยะยาวที่ดีกว่าแอชลีย์ยังแน่นอน
โอ้โหก็ซีซั่นที่ผ่านมาเสียงกล่าวขานถึงแอชลีย์ยังเนี่ย
ครับ
เชิงลบทั้งนั้นเลย แล้วยิ่งมีบอกว่าพอได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมอันนี้คนยิ่งวิจารณ์หนักมากนะครับเพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมามันมีหลายนัดจริงๆที่แอชลีย์ยังเล่นไม่เข้าเป้าแล้วก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนะครับ33ย่างเข้า34ในเดือนกรกฎาคมนี้ดังนั้นจะมีข่าวสนใจแบ็คขวาคนใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ใช่ครับคือการเป็นกัปตันทีมหลายๆคนเนี่ย จะไปนึกภาพว่าเป็นกัปตันแล้วจะต้องยึดตัวจริงแต่ในเคสของแอชลีย์ยังผมว่าทุกคนรับรู้ได้ว่า ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นตัวจริงแล้วด้วยอายุด้วยฟอร์มต่างๆซึ่งทาง
ครับ
เขาก็บอกเองนะครับฟุตบอลวิสเปอร์เขาบอกว่า ฟานบิซาก้าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแอชลีย์ยังด้วยในหลายๆด้านเลย
อืม
ครับคนที่มีอยู่ที่เป็นตัวเลือกอย่างดิโอโก้ดาโลนะครับตามบทวิเคราะห์เนี่ยแล้วก็ตามสายตาของแฟนบอลโดยเฉพาะปีศาจแดงน่าจะมองเห็นตรงกันว่าพอจะมีแววอยู่บ้างแต่จะให้ไปฝากความหวัง
นะครับ ครับ
อืม
ไว้ตลอดทั้งซีซั่นเลยก็คงไม่ไหว
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ว่าถ้าฟานบิซาก้าย้ายมาจริงๆให้แข่งกับดิโอโก้ดาโล
อืม
แล้วแอชลีย์ยังเป็น backup ฝั่งซ้ายของลูกชอก็ได้เช่นกัน
ใช่
ครับ
ดังนั้นถ้าแมนยูไปเอาแบ็คขวามาอีกคนหนึ่งผมมองว่าตัวเลขแล้วก็จำนวนที่มีไม่ได้ล้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือ ฟอร์มของบิซาก้าซีซั่นที่ผ่านมามันค่อนข้างจะเข้าเป้า
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของแอชลีย์ยังที่มันจะดูมีปัญหานะครับทางฟุตบอลวิสเปอร์เขาก็บอกว่าถึงแม้จะเคยเล่นปีกมาก่อนนะ
ครับ
ครับ
ตอนมาใหม่ๆนี่เล่นปีกเลยแต่พอถอยลงมาเล่นเป็นฟูลแบ็กแล้วมันมีจังหวะให้ต้องเลี้ยงกินตัว
อืม
ปรากฏว่าทักษะด้านนี้ของแอชลีย์ยังมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่ามีสถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งแค่ 0.6 ครั้งต่อเกมเท่านั้น
ใช่เท่ากับว่าเกมหนึ่งบางเกมเลี้ยงผ่านไม่ผ่านคู่แข่งเลย
ครับ
บางเกม อาจจะเลี้ยงผ่านแค่ครั้งเดียวนี่คือสถิติที่โดยเฉลี่ยของภาพรวมในซีซั่นนี้ซึ่ง
อืม
บางทีคือถ้าเป็นฟูลแบ็กทีมเล็กๆอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แต่ถ้าคุณเป็นฟูลแบ็กทีมใหญ่แล้วค่าเลี้ยงเฉลี่ยผ่านต่อเกมไม่ถึง1เนี่ยผมว่ามันดูจะน้อยไปนิดนึง
ครับ
นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสภาพร่างกายก็โรยลาไปตามอายุด้วย
ครับ
นะครับ33ย่าง34ปีแล้วดังนั้นเนี่ยนะฟานบิซาก้าอาจจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์อันนี้คือเหตุผลแรก
ครับ
เหตุผลต่อมาครับ เข้าสู่เรื่องของสไตล์การเล่นบ้างนะตามบทวิเคราะห์บอกว่าบิซาก้าเนี่ยโอ้โหมีรูปแบบการเล่นมีสไตล์เทคนิคที่เข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่สำคัญสถิติการลงเล่นให้กับคริสตัลพาเลซยอดเยี่ยมมากๆ
ใช่ครับก็เราจะให้ดู Touch Map ก่อนไหม
ครับ
ว่าซีซั่นที่ผ่านมาเขา สัมผัสบอลบริเวณส่วนไหนของสนามบ้างจะเห็นว่ามันค่อนข้างสูสีเลยนะ
ครับ
ทั้งในฝั่งตัวเองแล้วก็ฝั่งของคู่ต่อสู้
ครับ
เป็นการบ่งบอกว่าถึงแม้จะอยู่กับทีมที่ไม่ใหญ่อย่างคริสตัลพาเลซ
ครับ
แต่สามารถสร้าง touch map ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
เด่นทั้งเกมรับแล้วก็เด่นทั้งเกมรุกด้วยเช่นกัน
ใช่จะเห็นว่ามีหลายๆครั้งเติมขึ้นไปถึงกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้เลยคือแสดงเห็นชัดเจนว่าเขาเป็นฟูลแบ็กที่ชอบเล่นเกมรุกด้วยและผมว่า
อืม ครับ
มันน่าจะเข้ากับแมนยูไนเต็ดด้วยนะซึ่งทางด้านฟุตบอลวิสเปอร์เขาก็ยกเหตุผลในเรื่องของสไตล์ด้วย
อืม
คือ มีเรื่องของการเล่นเกมสวนกลับ
อืมอืม
คริสตัลพาเลซก็เป็นทีมที่มี เกมรุกโดยเฉพาะเกมสวนกลับที่ยอดเยี่ยม
ครับ
เช่นกันโอเลกุนนาโซชาก็บอกว่าปรัชญาของเขาเนี่ยจริงๆถ้าที่เด่นที่สุดเลยคือการเล่นเกมสวนกลับ
อื
อืม
ม
ดังนั้นในเรื่องของการที่บางทีจะออกบอลเร็วได้ด้วยเนี่ยมันอาจจะเข้ากับวันบิซาก้าด้วยนะครับ
ครับคือถ้าลองนึกภาพจำลองเหตุการณ์
ใช่
อืม
นะครับกับคริสตัลพาเลซเนี่ย บิสซาก้าเล่นร่วมกับวิลฟริดซาฮาแล้วก็แอนดรอสทาวเซนสองคนนี้เป็นแนวรุกที่มีความรวดเร็วถ้าเกิดย้ายไปอยู่กับแมนยูได้ประสานงานกับมาคัสแรดฟอร์ดอองตอนี่มาร์ซิยาว
อืม ใช่ครับ อืม
นะมีความเร็วเนี่ยเหมือนกันจุดนี้อาจจะทำให้ดึงจุดเด่นของบิสซาก้าออกมาได้อย่างเต็มที่
ครับ
ครับทีนี้ลองมาดูสถิติแบบเคาะเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมกันบ้างนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมากับคริสตัลพาเลซเนี่ยเรื่องของการ tackle ดีมากเลยนะครับเฉลี่ยนัดหนึ่ง 3.76 ครั้ง
อืม
แต่ถึงแม้ผมจะชมว่าดีมากแต่เราก็ต้องคิดในมุมที่ว่าเขาอยู่กับคริสตัลพาเลซซึ่งไม่ใช่ทีมใหญ่
อืม
โอกาสที่จะต้องเจอปีกทีมใหญ่ๆเลี้ยงจี้เข้าหาแล้วเกิดการ
อืม
tackle
ครับ
ดังนั้นจุดนี้ สูงไหมสูงครับแต่สูงในแบบที่เราต้องกรองแล้วก็วิเคราะห์ด้วย
ครับ
อืม
Intercept 2.4 ครั้งต่อเกมนะครับแล้วก็มีเรื่องของการจ่าย key pass 0.32 ครั้งกับ cross ball 0.34 แล้วก็เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้อันนี้น่าตกใจนะ
ครับ
1.75 ครั้ง
อืม
คือถ้าเรามองแบบแฟร์ๆนะครับ คุณเล่นทีมเล็กคุณมีโอกาส tackle เยอะแต่หมายความว่าการเล่นเกมลูกพวก
อืม
dribbles พวกนี้การเลี้ยงมันต้องน้อยลงใช่ไหม
ครับ อืม
แต่ของฟานบิซาก้ามันดูสูงทั้งสองอย่างดังนั้นเราไปสบประมาทเขาไม่ได้นะ
ใช่ ใช่จุดอ่อนถ้าเราดูจากสถิติอย่างเดียวเลยนะก็อาจจะเป็นเรื่องของ cross ball กับการจ่าย
ครับ
key pass หรือว่าการจ่ายสำคัญที่เมื่อค้นไปดูสถิติแล้วน้อยกว่าแอชชียังอยู่พอสมควรเหมือนกัน
อืม
แม้ว่าเราจะบอกว่าแอชชียัง cross ball ไม่แม่นนะแต่
ครับ
อารอนฟันบิซาก้าก็มีสถิติที่ cross ball ไม่ได้แม่นเท่าไหร่แต่ กลายเป็นว่าถ้านับ assist ทั้งหมด
อืม
มากกว่าแอชชียังลูกหนึ่ง
อ่า
อื
ฟานบิซาก้า assist 3ลูก
ม
ครับ
แอชชียัง assist 2ลูก
อืม
พอกันแต่ว่าถ้าเรามองถึงอายุการใช้งานนะ
ครับ
ฟานบิซาก้าเพิ่งอายุ 21
ยังสามารถพัฒนาตรงจุดนี้ต่อได้
ใช่ยังทำให้ดีกว่านี้ได้แล้วมีเรื่องของการเลี้ยงกินตัวที่เป็นจุดเด่นเนี่ยผมว่าอันเนี้ย
อืม
มันจะเป็นอีกมิติหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ครับที่สำคัญคือเรื่องของรูปร่างนะครับสูงยาว
อืม
183 เซนติเมตร
ครับ
นะมีความสูงแล้วก็มีความเร็วด้วย
คือ183เนี่ยถ้าเทียบกับเซนเตอร์ถือว่าต่ำ
อืม
แต่นี่แบ็ค
ครับ
183ผมว่าถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปแล้วนะ
แอชชียัง 175 ผมว่า 2คนนี้ถ้าเปรียบเทียบถ้าจะไปเข้าปะทะปีกคู่แข่งฟานบิซาก้าสรีระค่อนข้างที่จะเอื้อแก่การเข้าปะทะมากกว่า
อืม อืม อืม
และอีกหนึ่ง การเล่นเกมรับที่มันมองข้ามไม่ได้คืออะไร
ครับ
คือเวลาโดนคู่ต่อสู้ cross ไปเสาไกล บางทีมันต้องมีเลยข้ามหัวเซนเตอร์ไปบ้างอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าแบ็ค สูงด้วยมันสามารถช่วยป้องกันลูกนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่เมื่อสักครู่นี้เราถ้าเราเห็น touch map นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อืม
เราจะเห็นว่าใน
ครับ
touch map ของฝั่งตัวเอง ฝั่งกรอบเขตโทษตัวเองมีหลายๆครั้งที่เขาก็หุบเข้ามาช่วยด้วยนี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติที่
อืม
เขาเล่นเกมรับด้วยก็คือการหุบเข้ากลางมาด้วย
อ่าใช่เหมือนที่บอกเลยคือ
อืม
นี่
ป้องกันเรื่องของการโจมตีเสาไกลได้
เห็นไหมเข้ามาเยอะมาก
อืม
อืมอืมอืม
นะครับแล้วตรงเนี้ยหลายๆครั้งเราเห็นว่าแอชที่ยังเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะ
ครับ
ตัวเขาไม่สูงไงแล้วถ้าเขาโดนเอาตัวรุกที่ตัวสูงกว่าแอชที่ยังไปปักเนี่ย เราสังเกตว่าแอชที่ยังจะแบบเบียดไม่เข้าอ่ะ
คือไม่สูงแล้วก็ไม่หนาด้วยแต่อันเนี้ยค่อนข้างจะเป็นรูปร่างสูงเพรียวดูมีหน่วยก้านที่ดี
ครับ อ่า ใช่
อืม
สำหรับฟานบิซาก้า
ครับอีกหนึ่งจุดเด่นคือเรื่องของความขยันนะครับขึ้นสุดลงสุดตลอดทั้งเกม
อืม ใช่ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของฟานบิซาก้านะซึ่งนอกเหนือจากนักเตะคนนี้แมนยูก็มีข่าวกับแบ็คอีกหลายคนนะครับยกตัวอย่างโทมัสเมอร์นิเย่ของเปเชหรือจะเป็นชูอัลกานซาโลด้วย
อืม อืม
นะอันนี้ก็อยู่ในข่ายเหมือนกันแต่ว่าที่หนักๆก็คือบิซาก้านี่แหละนะครับแบ็คผ่านไปมาดูในกรณีของแฮร์รี่แม็กควายกันบ้าง
ครับ อืม
กองหลังคนนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่ในยุคของโชเซ่มูรินโญ่นู่นเลย
ครับ
นะครับมีข่าวอย่างหนักตั้งแต่ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมแต่ว่า ด้วยการที่เลสเตอร์ซิตี้ตั้งค่าตัวเอาไว้ค่อนข้างสูง
อืมฮึ
ทำให้ดีลนี้มันยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่ามันมีลง detail มีรายละเอียดอัปเดตเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งในรายของแม็คไกวร์เนี่ยมีเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมเป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดออกมาแนะนำด้วย
อืม ครับ
บอกทีมเนี่ยควรจะต้องซื้อเลยเพราะเชื่อว่าเป็นกองหลังระดับท็อปที่สามารถยืนคุมแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม
อืม
อ่า
อ่ะน้าหมีนะครับก็บอกนะครับว่าคือกองหลังตัวกลางเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานหลักนะที่แมนยูไนเต็ดต้องแก้ในซัมเมอร์นี้
อืม
อืมฮึ
ต้องหาเลยหาคนที่เป็นแบบผู้นำเขายกตัวอย่างเลยนะครับอย่างเช่นแบงซองกองบานีโทนี่อดัมของอาร์เซนอลใช่ไหมที่
ครับ
อืม
แบบเราจะเห็นภาพว่ากองหลังสองคนนี้ ยืนปักหลักเป็นคนที่คุมแนวรับได้แล้วตัวโดยส่วนตัวของ
เชอรี่แฮม
เชอริงแฮมเขาเชื่อว่า แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยมีคุณสมบัตินั้นครับเป็นคนที่มีฝีเท้าระดับท็อปแล้วเขามองไปเนี่ยเขาบอกว่าเขานึกถึงริโอเฟอร์ดินานด์
อืม อ
เป็นไงเราเห็
อืม
ืม
นกันด้วยกันไหม
อีกหนึ่งตำนานของแมนยูไนเต็ด
ใช่
อืมอืม
อืมอืมอืม
ครับคือเราเห็นแหละว่าฟอร์มของแม็คไกวร์อ่ะยอดเยี่ยมจริงๆแต่ถ้าเป็นนักเตะด้วยกันเองคือเขาอาจจะมองได้ลึกกว่านั้น
ครับ
ครับ
อืม
มองได้มุมที่เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นไม่แน่ว่าถ้าย้ายมาจริงๆ อาจจะสะท้อนภาพเป็นริโอเฟอร์ดินานด์ได้อย่างที่เชลลิงแฮมพูดเอาไว้จริงๆ
ผมว่าคล้ายเนมันยาวิดิชด้วยนะตรงที่เป็นแบบเป็นเจ้าเวหาเหมือนกันเนี่ย
อืม อืม
นะครับแต่ที่เชื่อได้แน่นอนถ้าเราดูจากสถิติในฤดูกาลที่ผ่านมาเรื่องของการเล่นเกมรับนะครับคือดีกว่าฟิลโจนส์แล้วก็คริสสมอลลิงแน่ๆ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือแม็คไกวร์เป็นกองหลังที่สามารถเล่นเกมรุกได้ดีด้วยนะครับ
ครับ
พวกการเปิดเกมการเชื่อมบอลเนี่ยพวกนี้เพราะว่าแฮร์รี่แม็คไกวร์นะฮะมีสถิติผ่านบอลต่อเกมอยู่ที่ 56.4 ครั้งสูงกว่ากองหลังของแมนยูไนเต็ดทุกคนทั้งที่ว่ากันตามหลักความเป็นจริง
อืม
ทีมที่อย่างแมนยูไนเต็ดเป็นทีมขนาดใหญ่กว่าเลสเตอร์
ทีมใหญ่ ควรจะต้องเล่นครองบอล
กองหลังควรจะต้องติด top class หรือว่า top สถิติในเรื่องของการผ่านบอลอยู่แล้ว
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าอันนี้กลายเป็นแม็คไกวร์สูงกว่าเป็นการบ่งบอกว่าเขาค่อนข้างจะเป็นเด่นชัดจุดนี้เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่แล้วมาดูเรื่องของการจ่ายบอลสำคัญต่อเกมนะครับการเล่นบอลยาวต่อเกมเล่นบอลยาวไม่ใช่การสาดถ้าสาดเขาจะนับเป็นเคลียร์ใช่ไหม
อืม
อ่า
แต่ถ้าแบบเล็งก่อนแล้วจ่ายจะตรงไม่ตรงหลักแต่เขานับแล้วว่ามัน6ประมาณ6ครั้งต่อเกมเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นคนที่คอยที่จะมองหาเพื่อนมองจ่ายให้เพื่อนด้วยแล้วที่สำคัญมี
อื ม
skill ในการเลี้ยงผ่านคู่แข่งด้วย
เออ
0.5 ครั้งต่อเกมคิดดูแล้วกันเกือบเกือบเท่ากับแอชลีย์ยัง
ครับ
เออเออใช่
เป็นเซนเตอร์แบ็กนะ
อืมครับแล้วก็อีกหนึ่งทักษะคือการจบสกอร์ด้วยลูกโหม่ง
ใช่ เออ
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของแม็คไกวร์เหมือนกัน
โคเก่ง
ผมเคยเห็นเขาชอบเลี้ยงขึ้นมานะแล้วเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้ด้วยจริงๆผมว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งมิติคือเขาผ่านบอลดีด้วยแล้วถ้าเขาพาบอลขึ้นมาได้ด้วยบางจังหวะมันเป็นการ หลุดโซนกองกลางของคู่แข่งได้เหมือนกันนะบางที
เขาก็อยู่ฮัลซิตี้มาก่อนใช่ไหม
อืม
ใช่
แฮร์รี่แม็คไกวร์ผมจำได้ว่าเคยเจอกับเชลซี
อืม
ในยุคของคอนเต้โหเลี้ยงมาจากกองหลังวิ่งขึ้นมาแล้วยิงกุ๊กตัวต้องบินปัดเลย
<laughs> แล้วตัวมันเริ่มเลยเราก็ไม่นึกว่าจะเลี้ยงไปอย่างนั้นได้ถูกไหม
<laughs> ตัวเริ่ม ใช่ใช่แล้วเขาถือว่าพัฒนาฝีเท้าตัวเองเร็วมากนะครับแฮร์รี่
ครับ
ครับ
แม็คไกวร์จากอยู่กับทีมเล็กๆขยับขึ้นมาเป็นเลสเตอร์ ติดทีมชาติอังกฤษ
ครับ
อืม
เล่นฟุตบอลโลกผลงานดีและปีที่ผ่านมาก็ยังรักษาผลงานได้โอเคเลย
ครับ อืม
สำหรับแฮร์รี่แม็คไกวร์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้อง scope ว่าเป็นกองหลังชาวอังกฤษที่เล่นได้ top form สุดณเวลานี้ก็ต้องเขาแหละ
ใช่ใช่
อืม
สำหรับแฮร์รี่แม็คไกวร์ผมเลยไม่แปลกใจที่เอ้ยทำไมแมนยูถึงมีข่าวกับคนนี้
ครับ
แล้วก็ไม่แปลกใจที่ทำไมตำนานหลายๆคนถึงเชียร์ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาซื้อแฮร์รี่แม็คไกวร์ไปเสริมทัพให้ได้
ครับ
นะครับก็ติดตามดูกระแสข่าวตอนนี้นะก็เป็นทางแมนยูนี่แหละที่เป็นตัวเต็งนะครับจะได้ตัวแม็คไกวร์ไปเสริมทัพส่วนทิศทางในการวางแผนเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังๆเนี่ยเขาเริ่มมีนโยบายที่เด่นชัดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในยุคของโอเล่กุนนาโซชาก็คือเนี่ยแหละใครที่ตามกระแสข่าวนะก็จะเสริมนักเตะที่อายุไม่เยอะ
อืม ครับ อืม
นะครับประมาณ 20 ต้นๆ หรือจะเป็นกลางๆนะครับไม่ได้เอาพวก 28 29 30
อ่า
ครับ
เข้ามาร่วมทีมซะส่วนใหญ่
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเวย์น รูนี่นะตำนานของทีมก็ค่อนข้างเห็นด้วย
อือฮึ
กับนโยบายของโซชานะครับเขาบอกว่านี่แหละแมนยูควรจะดำเนินการมาในทิศทางนี้เสริมทัพอายุไม่มากมันน่าจะตอบโจทย์กว่าเอาเงินไปทุ่มซื้อสตาร์ดังๆเขายกตัวอย่างหลายคนเมสซี่โรนัลโดรามอสเบลนี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง
ครับ
นะก็ประเด็นของรูนี่เนี่ยมันน่าสนใจนะครับเพราะเขายกรายชื่อพวกซูเปอร์สตาร์เนี่ยโรนัลโดเมสซี่รามอสหรือเบลเนี่ยโหถ้าซื้อรวมกันเนี่ยมหาศาลแบบโคตรๆ
ครับ
ครับ
หรือแม้แต่ซื้อคนใดคนหนึ่งซึ่งจริงๆมันก็ซื้อยากนะจะไปซื้อเกรดประมาณนั้นนะแต่ผม
ใช่
ครับ
เข้าใจที่รูนี่สื่อผมว่ารูนี่สื่อว่าจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปเซ็นเมสซี่หรือโรนัลโด
อืม
อืม
แต่เขาสื่อว่าแมนยูไม่จำเป็นต้องทุ่มเงินเพื่อไปเซ็นกับซูเปอร์สตาร์ที่มีชื่ออยู่แล้ว เขาอยากให้สโมสรมาเน้นกับพวกนักเตะที่มีแววจะปั้นให้เก่งและอายุยังไม่เยอะซื้อมาแล้วมีความ loyalty ต่อแบรนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ใช่
ลักษณะแบบนี้
คือซื้อมาปั้นต่อสร้างไปพร้อมกันให้เวลาโอเลกุนนาโซชานี่คือรูนี่เขาพูดเลยนะครับ
กับ
ให้เวลาโอเลกุนนาโซชาแล้วเขาบอกเลยนะว่าแต่แฟนบอลต้อง คิดอยู่สิ่งหนึ่งเลยนะ
อดทน
สำคัญเลยว่าต้องอดทนแล้วอาจจะต้องทำใจด้วยว่าในฤดูกาลหน้าอาจจะยังไม่ใช่ฤดูกาลที่ก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์
อืม
นี่คือการสร้างทีมเพื่อหวังในอนาคตว่า 2-3 ปีข้างหน้า จะก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์ได้
อืม
อาจจะยังไม่ใช่ปีหน้าไงไอการสร้างทีมลักษณะเนี่ย
อืมครับคือจากบทสัมภาษณ์ของรูนี่เท่ากับว่าเขา เห็นด้วยกับการตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับฟานบิสซาก้าแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์
ครับ
อืม
เพราะมองว่าการซื้อนักเตะในลักษณะนี้นะครับแล้วเอาเข้ามา ถ้าเกิดว่าโซชาสามารถถ่ายทอด ความเป็นแมนยูไนเต็ดให้กับนักเตะได้ซึมซับได้ จุดนี้จะทำให้ได้เปรียบกว่าการเอาเงินไปทุ่มให้กับสตาร์ดังๆซึ่งเราก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าพวกนักเตะดังๆเนี่ยจะซึมซับความเป็นแมนยูได้จริงๆหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับรูนี่ทั้งหมด
ครับ
อืม
ผมว่าทีมฟุตบอลที่ดีอ่ะมันต้องไปควบคู่กันครับ
อืมอืม
อืม
คือเราก็ต้องยอมรับนะว่านักเตะอังกฤษพักหลังเนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะจริงแล้วก็ค่าตัวก็พุ่งขึ้นมหาศาลด้วยแต่ ถามว่าเก่งที่ว่าเนี่ยมันเก่งที่สุดเท่าที่มีในยุโรปไหม บางคนก็อาจจะไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าแมนยูไปซื้ออย่างพวกแม็คไกวร์อย่างฟาบิซาก้าอันนี้ผมเห็นด้วย แต่ผมไม่เห็นด้วยถ้าเกิดจะซื้อแต่พรีเมียร์ลีกอย่างเดียว 100% อังกฤษอย่างเดียว
อืม
100% มันควรไปซื้อตัวที่เก่งๆเก๋าๆมีประสบการณ์พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว
ครับ
เอามาผสมกันให้มันกลมกล่อมที่สุด
อืม
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะสื่อก็คือผมว่าฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันอดทนได้ไหมมันอดทนได้ ปีหนึ่งผมว่าคนรอได้2ปีผมว่าคนรอได้แต่ถ้าเกิดถึงขั้น3เนี่ย
อืม
ผมว่าด้วยการที่การแข่งขันมันสูงแบบนี้
ครับ
มันรอยากกว่าเดิมนิดนึง
อืม
ผมก็เลยมองว่า แมนยูอยู่ในจุดที่ตอนนี้ไม่ได้เล่น UCL ทางเลือกในการเสริมทัพเซ็นสตาร์ได้ไหมเซ็นได้แต่คุณต้องให้เงินมากกว่า
อืม
ทีมอื่นๆดังนั้นด้วยสถานการณ์เช่นนี้แมนยูเป็นทีมที่ต้องการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะจะบอกว่าให้เวลามันเท่ากับว่าเราต้องขยายจากยุคเฟอร์กี้อีกนะ
ครับ
เฟอร์กี้ออกไปคนที่เข้ามาคือเดวิดมอยส์ลุยส์ฟานกาลโชเซ่มูรินโญ่ถามว่า3คนที่ว่ามาทำให้แมนยูกลับไปดีเท่ายุคเฟอร์กี้ได้ไหม
อืม
ก็ไม่ดีและถ้าเราต้องสตาร์ทจากยุคโซชาอีกนั่นเท่ากับว่าใช้เวลากับโค้ช4คนกินเวลานานมากเลยนะครับ
แต่ยังไม่เห็นภาพไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
อืม
ถูกไหมผมเลยมองว่าแมนยูอ่ะ ควรจะต้องกลับไปใกล้เคียงเทียบเท่าเฟอร์กี้มันเป็นไปได้ยากแต่มันต้องเห็นภาพที่ชัดผมก็เลยมองว่า บิซาก้า แม็คไกวร์คุณต้องซื้อ
อืม
อันนี้สำคัญแล้วก็ต้องไปซื้อ World Class มาอีกสักคนหนึ่งให้มันกลมกล่อมกันแล้วเปลี่ยนจากแมนยูอันดับ6ให้กลายเป็นแมนยูที่สู้เพื่อลุ้นแชมป์ปีหน้าให้ได้
อืม อืมอันนี้คือโจทย์ที่ยากสำหรับทีมงานของโอเลกุนนาโซชา
อืม อืม
ครับ
นะครับแล้วก็บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองด้วยที่เขาต้องดูว่าทิศทางการเสริมทัพหลังจากนี้ของแมนยูจะมุ่งเป้าไปที่ไหนบ้างนะครับแต่จริงๆเนี่ย เราเกาะตามกระแสข่าวเรารู้อยู่แล้วว่าแมนยูกำลังพยายามแก้ไขจุดบกพร่องของพวกเขานะครับตำแหน่งเซนเตอร์ก็มีข่าว
ครับ
ตำแหน่งฟูลแบ็กก็มีข่าวตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เราเคยรายงานไปนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสคนนี้ก็ตกเป็นข่าวด้วยนอกเหนือจากตำแหน่งที่ว่ามาสองคนคิดว่า ถ้าจะกลับไปคืนสู่จุดเดิมให้เลือกเสริมนักเตะสตาร์ดังได้1ตำแหน่งควรจะเป็นตำแหน่งไหน
สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
อืม
เอาโค้ชแอคก่อนดีกว่าตะกี้ผมโซโล่ไปยาวแล้ว
ผมเอาตามกระแสข่าวเลยแล้วกันก็คือผมว่าเขาก็ค่อนข้างเล็งในถูกจุดอยู่นะคืออย่างสองคนนี้วานบิซาก้าแม็คไกวร์ถูกต้องแล้ว
อืม
แล้วมีข่าวกับบรูโน่แฟร์นันเดสผมมองว่าเขาขาดมิดฟิลด์จริงๆเขาขาดเอเรล่าไปถ้าได้บรูโน่แฟร์นันเดสมาแล้วล้างป็อกบาไว้ อันนี้ก็เหมือนเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะล้างป็อกบาผมว่าถ้าล้างป็อกบาได้เป็นการเหมือนล้างสตาร์
ใช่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 
อืม
หรือถ้าจะได้เหมือนสตาร์ใหม่คนหนึ่งมาเลยแล้วมาบวกกับบรูโน่แฟร์นันเดสที่มีศักยภาพอย่างที่ลูนี่บอกว่าอายุไม่เยอะและราคาอาจจะไม่ได้แบบระดับซูเปอร์สตาร์ราคา70ล้านถามว่าแพงไหมก็แพงแต่
อืม
มีเขาเรียกว่ามี potential มีศักยภาพพอที่จะก้าวขึ้นไปได้มากกว่านี้ผมมองว่ามันดูจะ เข้ากันและลงตัวดี
ผมว่า ถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ปัจจุบันผมเห็นด้วยกับโค้ชแอคเลยคือกองหลังกับแบ็คเนี่ยต้องซื้ออยู่แล้ว
อืม
แต่ออปชั่นเสริมมันต้องขยับขึ้นมาดูกองกลาง
อืม
ถ้ารั้งป็อกบาได้แล้วได้บรูโน่แฟร์นันเดสด้วยนั่นหมายความว่าทีมคุณดีขึ้นแน่เพราะของเก่ายังอยู่
อืม
ของใหม่เสริมมาตั้ง3คน มันมีโอกาสจะดีขึ้น
แต่อีกจุดหนึ่งปีกขวาด้วยไหม
ใช่นี่คือสิ่งที่ผมจะพูดเลยก็คือว่ามันต้องมีตัวรุกมาอีกสักคนหนึ่ง
อืม
ที่เป็นระดับ world class เพราะ ปีที่ผ่านมามาคัส แรชฟอร์ด อองโตนี่ มาร์ซิยาล เจสซี่ ลินการ์ด อเล็กซิส ซานเชส มันมีบางช่วงที่เล่นดีแต่ไม่มีใครที่เล่นดีแบบคงเส้นคงวา แล้วผมก็เชื่อว่าโซชาเห็นจุดนี้ไม่งั้นแมนยูไม่เคยมีข่าวกับพวกจาดอนซานโช มีข่าวกับพวกอองตวนกริสมัน
ใช่ใช่แต่ปัญหาคือเขาไปซื้อแดเนียลเจมมาแล้วเราก็ยังไม่ทราบว่า เขาอาจจะปั้นจริงๆก็ได้นะหรืออาจจะแค่มาเป็นอะไรอันนี้เรายังไม่รู้ไง
อืมอืม
หรือ ถ้าเรามองในแง่ของเรื่องของมีกฎการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
ครับ
Financial Fair Play ถ้าเอาแม็คไกวร์70 ล้านเอาฟานบิซาก้า50 ล้านนี่120แล้วนะ
บูโน่อีก
60อ่ะ180โอ้ถ้าจะซื้อตัวรุกอีกตัวหนึ่งนี่มันก็
แดเนียลเจมก็เป็น15เกือบ 200อยู่แล้ว
โอ้ มันอาจจะต้องเป็นอย่างนี้ไหมก็คือว่าถ้าในเมื่อเราเห็นภาพแมนยูชัดปีนี้คือแนวรับมีปัญหางั้นซัมเมอร์เนี้ยก็เอา2กองหลังก่อน
อืม
แล้วไปเอาบรูโน่ แฟร์นันเดสมาผมเชื่อว่ามันจะขยับจากเดิมได้จากที่6มันดีกว่าที่6แน่ผมมั่นใจมากถ้าแมนยูเสริมได้ตามนี้แล้ว
อืม
ซัมเมอร์ถัดไป
อืม
ซื้อตัวรุกแบบเทพๆ world class สักคน
คืองานบางงานมันต้องค่อยๆทีละซัมเมอร์อ่ะ
ค่อยๆถูกเป็น step เป็น
บางที
step ไป
มันเปี้ยงเดียวในซัมเมอร์เดียวมันก็ไม่ไหวอ่ะเออ
อืม
ผมถึงบอกอ่ะ2 ปีผมว่าแฟนบอลรอได้
อ่า
เออ
ลองซัมเมอร์เนี้ยอาจจะยังถึงขั้นลุ้นแชมป์ยากแต่สัก 2ซัมเมอร์ผมว่าถ้าโซชาคือคนที่ใช่และทีมซื้อขายดีพอ
ครับ
ครับ
ผมว่าเปลี่ยนแมนยูจากอันดับ6เป็นลุ้นแชมป์ได้ภายใน2 ปี
อันนี้เห็นด้วยครับ
นะครับติดตามดูนะครับทิศทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในทีมที่เราหยิบยกประเด็นมาพูดคุยกันบ่อยพอสมควรเนื่องจากมันมีหลายๆจุดนะครับที่สามารถนำมาขยี้นำมาขยายนำมาเชื่อมโยงกันได้นะครับก็ฝากติดตามรายการของ
ครับ
Siamsport ฮาล์ฟไทม์ด้วยนะครับท่านผู้ชม2ช่องทางใน Facebook ครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเรา3คนหมดหน้าที่แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ